ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมมังกร ยนต์ตระกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเสรีรวมไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล ในเรื่องค่าโดยสารเครื่องบินราคาแพงซึ่งพูดกันมาหลายท่านแล้ว เรามี Low cost airline สายการบินราคาถูก เรามีสโลแกนบางสายการบิน everyone can fly ทุกคนสามารถบินได้ ในช่วงวันหยุดวันหยุดยาวบางครั้งตั๋วเครื่องบินไปบางจังหวัด 4,000 ถึง 4,500 บาท วันนี้ค่าแรงขั้นต่ำ300 กว่าบาท ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน ปริญญาตรี 15,000 บาทต่อเดือน บินไปกลับครั้งเดียว เท่าเงินเดือนของชาวบ้าน แล้วนักศึกษาจบใหม่ จะบินได้ไหมท่านประธาน ขออนุญาต เสนอแนะคือ 1 ขอดูงบการเงินของ Low cost airline ทั้งหมด 2 ขอให้ไปตรวจสอบดูว่า ท่านขายตั๋วราคาถูกก่อน 3 เดือน 2 เดือนเนี่ยกี่ใบใน 1 ลำ ราคากลางๆและราคาที่ใกล้บินโดยเฉพาะวันหยุดและวันหยุดยาวพิเศษเนี่ย คุณขายไปเท่าไหร่ ผมขอเสนอว่าให้ทำราคาเดียวกันหมด ไม่ว่าจะจอง 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือนวันหยุดหรือวันธรรมดา หาค่ากลางเฉลี่ยให้ได้นะครับนี่คือเรื่องที่ 1 ที่อยากเสนอ โดยผ่านการขอดูงบประมาณว่าท่านกำไรเท่าไหร่ท่านเป็น low cost airline อันที่ 2 สนามบินที่บางจังหวัดเมืองรองที่มีสายการบินเดียวเนี่ย ขอเสนอให้เพิ่มสายการบิน เป็น 2 สายการบินขึ้นไปเพื่อให้เกิดการแข่งขันโดยเฉพาะสายการบินแห่งชาติเนี่ย ควรจะขยายเพิ่มเข้าไปในจังหวัดเมืองรอง อันที่ 3 ขอเสนอให้ สายการบินแห่งชาติ ของเราเนี่ย บินดอนเมืองด้วยนะครับเพื่อจะมีทางเลือกให้ ผู้โดยสารนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านมังกรเอาเรื่องของท่านเข้ากรรมาธิการคมนาคม นะครับเขาจะได้เชิญมาอธิบายท่านนะครับ ต่อไปท่าน